สวัสดีเจ้าดำหิวแล้วเหรอ เจ้าดำมาหาพี่เสืออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ ได้เวลาก็มาทุกที ดำหิวแล้วดำหิวแล้วครับ วันนี้พี่เสือมีข้าวผัดนะครับให้ดำกินดำจะชอบหรือเปล่าเนาะมันมีผักด้วยกินเป็นไหม ไม่ใช่แค่ข้าวผัดนะมีไก่ทอดด้วย แต่ว่าไก่ทอดเดี๋ยวแบ่งไว้กับ เจ้าขาวเนาะแบ่งกินกับพี่ขาวนะฮะ ไม่รู้ว่าพี่ขาวนี่ก็เป็นพี่ของเจ้าหรือเป็นน้องของเจ้านะ
ข้ามาแล้วไปแล้ว
อ่ะทุกคนนะฮะมี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าอย่าให้ น้องหมากินกระดูกนะฮะมันจะไป ทำให้ลำไส้เขามีปัญหาแล้วก็เพาะเขาอักเสบได้นะครับพี่เสือก็วันนี้ก็ นะฮะจัดให้ตามคำขอนะฮะเลาะกระดูก ออกเรียบร้อยนะฮะเพราะพี่เสือชอบกินกระดูกเองอือหือ อือหือมันอร่อยมากเลยยอดดำ เห็นไหมพี่เสือตามใจเจ้าขนาดไหนเนี่ยไม่ให้กินกระดูกเนี่ย หิวยังหิวยังหิวยัง กินข้าวให้หมดนะเนี่ยเยอะมากเลยเต็มถ้วยเลยเนี่ย ดำหิวแล้วครับพี่เสือเจ้าดำเป็นตัวเมียนะทุกคนนะฮะ ดำหิวแล้วค่ะพี่เสือเร็วๆหน่อยค่ะพูดพร่ำทำเพลงอยู่นั่นนะพี่เสือพูดมากโมเยอะแล้ว ดำหิวดำไม่ไหวแล้วพี่เสือเร็วๆหน่อยค่ะ ดำพี่เสือชอบกินปลาหมึกพี่เสือขอชิ้นหนึ่ง
แย่ ให้ไอ้ดำกิน
โอ้ย วันนี้ถูกใจเจ้าดำมากนะฮะ ได้กินไก่ไม่มีกระดูก อือหือแต่คนที่กินกระดูก คือเสือพาไป
รู้ไหมว่าเขาได้กินอะไรด้วย ปลาหมึกยัดไส้
อือหื อ ดำมันอร่อยมากเลย อือหืออือหืออืออืออ่ะกินแข่งกันดำ อืออือ อือกินแข่งกัน
โอ้ยปลาหมึกยัดไส้มีแต่ชิ้นใหญ่ๆเขากิน
อือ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  อ่ะกินเข้าไปกินเข้าไป
ฉลาดนะกินแต่ปลาหมึกยัดไส้
มันมีลูกอีกสองตัวนะทุกคนนะฮะ ที่ยังต้องเลี้ยงอยู่เนาะมันต้องน่าจะยังต้องให้นมอยู่นะฮะ ก็เลยต้องให้กินเยอะๆนะฮะกินดีๆหน่อย คืนนี้ก็เป็นคืนที่ห้าแล้วนะ
ที่เขามาที่นี่เนาะ
ที่มารอกินข้าวกับพี่เสือนะ ทุกครั้งก็จะมาเวลานี้ประมาณนี้นะฮะ
เขาเห็นยายเดินมาเขาวิ่งมาเลย
ทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะฮะมีโดยปกติจะมาประมาณสามทุ่ม แต่เมื่อวันก่อนนะที่มาเร็วหน่อยนะมีมาประมาณทุ่มครึ่งฮะสงสัยจะหิวจัดเลยมาไวนะครับ วันนี้ก็มาตรงเวลาเหมือนเดิมนะ สามทุ่มนิดๆนะครับ อ้าวเดี๋ยวเตรียมน้ำให้เจ้าดำกินด้วยนะบางวันก็กินน้ำบางวันก็ไม่กินน้ำ
เอาข้าวให้เขาอีกเป็นไรข้าวเหลือเยอะ ข้าวเหลือเยอะนู่นนู่นนู่นถ้วย อืมกินกิน ว้าว
โอ้ยสงสารจังเลยเจ้าดำเฮ้ย ถ้วยน้ำของเองอ่ะมีคนกัดขาดแล้ว มันใส่น้ำได้นิดเดียวมันก็เหี่ยออกแล้ว น้ำกินน้ำก่อนเด้อ อยู่น้ำไหมกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ขาวมาแล้วไอ้ขาวมาแล้ว นู่น
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเร็ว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 น้ำมาหกหมดแล้วมันรั่ว
เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยเขากินข้าวนี่เอาใส่ถ้วยนี่แหละเขา
อ้าวทุกคนเจ้าดำมันห่วงกับข้าวนะมันรู้ว่าไอ้ขาวมาแล้วนะ มันก็เลยเอาออกไปเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันไม่ให้ไอ้ขาวกินด้วยนะครับทุกคน
หยุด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 
มันไม่ให้ไอ้ขาวกินด้วยนะครับ ขาว เอ็งยังไม่ถึงเวลากินให้ดำกินก่อนเข้าใจหรือเปล่า โอ้ดำกินเกือบหมดแล้วนะฮะ เหลืออะไรแล้วเนี่ย ห้าม ยังไม่ถึงเวลา อ้าวดำทำถ้วยเละหมดแล้ว หมดเกลี้ยงเลย อิ่มไหมเนี่ยอิ่มไหมฮะ อ่ะไม่อิ่มกินอีกอ่ะไม่อิ่มกินอีกอ่ะ ไม่อิ่มกินอีกอ่ะ ขาวรอก่อนยังไม่ถึงเวลา รอยังไม่ถึงเวลาเข้าใจปะ เข้าใจคำว่ารอไหม รอได้ปะ สองนาที สองนาทีนะ โอเคไหม สองนาทีนะ รอนะ รอไปก่อนยังไม่ถึงเวลาแน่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  เดี๋ยวเหอะจะจัดการไอ้เจ้าเจ้าขาวนะทุกคน รอไม่ได้รอไม่ได้รอไม่เป็นนั่งนั่งตรงนี้เร็วนั่ง นั่งรอนั่งรอตรงนี้ นั่งรอนั่งรอเร็ว พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยดำอ่ะเขานั่งรอได้นะเขาบอกแล้วก็ทำตามทันทีเลย เองอะไม่รู้เรื่อง อิ่มไหมอิ่มไหมอิ่มเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกเอาอีกเอาอีก อ่ะ เมื่อไหร่จะอิ่มเนี่ยถ้วยครึ่งแล้วเนี่ยเนี่ย นั่งรอเป็นไหมเนี่ย ฮะ นั่งรอเป็นหรือเปล่า อิ่มไหม อ่ะคุณเชียง มีอะไรอีกล่ะของกินเนี่ย อ่ะชอบเหรอคนเชียงอ่ะกินเข้าไป พอแล้ว พอแล้วมั้งกลับบ้านไป พอแล้วปะ พอแล้วปะ นี่คำสุดท้ายเลยนะไม่มีแล้วนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อิ่มหรือยังเนาะพอยัง พอแล้วล่ะอิ่มแล้วท้องโตแล้ววูท้องโตแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านไม่ไหวนะ พอแล้วแหละพอแล้ว
กินไม่หมด
พอแล้วอิ่มแล้วไม่เหลือแล้วเก็บเก็บอันนี้เก็บแล้ว bye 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 กลับบ้านไป bye bye ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเอาน้ำไหมกินน้ำไหม เอาน้ำไหมอ่ะ อ่ะถ้วยนี้ก็กัดขาดแล้วอันนี้ถ้วยนี้ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ กินน้ำอ่ะกินน้ำหน่อยปะ กินน้ำหน่อยปะ กินน้ำไหม ไม่กิน อ้าวนะฮะให้น้ำทีไรไม่ค่อยกินนะเจ้าดำน่ะ ไม่กินใช่ไหมอ่าไม่กินก็กลับบ้านไป bye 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 นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
โอเค คัด
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ